โอเคครับ ท่านยิ่งชีพตกลงกันแล้วใช่ไหมเชิญท่านยิ่งชีพได้สรุปก่อนครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ผมยิ่งชีพ อัชฌานนท์ครับผู้ชี้แจงร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนครับ หลังจากได้ฟังอภิปรายจากท่านสสทุกพรรคการเมืองนะครับผมต้องขอกล่าวขอบคุณในบรรยากาศที่ดีนะครับขอบคุณสสทุกท่านที่กล่าวเห็นด้วยกับร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนที่พวกเราเสนอนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เห็นด้วยเราก็ได้ยินครับ เราได้ยินคำว่า ไม่เห็นด้วยแต่เห็นใจผู้ที่อยู่ในเรือนจำและครอบครัว ไม่เห็นด้วยแต่เข้าใจสาเหตุที่เราต้องมาในวันนี้ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีครับ ตลอดการอภิปรายที่ผ่านมาเราไม่ได้ยินท่านสสคนไหนเลยที่ ไม่อยากให้อภัยประชาชนที่ถูกดำเนินคดีจากการแสดงออกทางการเมือง และเราก็ไม่เห็นท่านสสท่านใดเลยที่ตั้งข้อรังเกียจแบ่งแยกว่าคดีมาตรา112นั้นเป็นคดีที่ เกินกว่าที่จะให้อภัยได้ แต่อาจจะมีความเห็นต่างบางอย่างแต่เราก็ยอมรับกันได้ในสภาแห่งนี้ครับว่าคดีมาตรา112นั้นเป็นคดีที่มีมูลเหตุจูงใจมาจาก ปัญหาทางการเมืองความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ควรที่จะได้รับการนิรโทษกรรมหรือควรที่จะได้รับการพิจารณา ไม่ต่างกันกับคดีอื่นๆสำหรับความเห็นต่างพวกเราต้องขอเคารพนะครับ และพวกเราต้องขออนุญาตใช้โอกาสนี้แสดงเหตุผลของเราเป็นอีกครั้งหนึ่ง
ขออนุญาตท่านยิ่งชีพก่อนนะครับ
ครับ
คือการสรุปเนี่ย ญัตติละหนึ่งท่านนะครับดังนั้นเนี่ยท่านมีข้อมูลอะไรก็
ครับ
ท่านสรุปนะครับเราให้ได้เพียงหนึ่งท่านเชิญครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ ผมเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนพูดครับผม ผมขออนุญาต ใช้โอกาสนี้แสดงเหตุผลเป็นครั้งสุดท้ายครับท่านประธานครับว่าทำไมเราจึงมาวันนี้เพื่อเสนอว่าเราไม่ควรที่จะนิรโทษกรรมให้กับ คนแค่บางกลุ่มและไม่อภัยให้คนบางกลุ่มและ ไม่ควรทอดทิ้งคดีมาตรา112หรือคดีใดๆเลยจากความขัดแย้งทางการเมืองที่ผ่านมา ผมขออนุญาตเล่าผ่านคดี3คดีที่เกิดขึ้นจากการบังคับใช้กฎหมาย3ยุคสมัยนะครับ คดีที่1เป็นเรื่องของคุณมงคลหรือว่าบัตบาสนะครับ เขาอายุ20กว่าปีตอนเขาเข้าร่วมการชุมนุมช่วงปี 63-64 เขาไม่ใช่แกนนำเขาไม่ใช่นักปราศัยเขาไม่ได้ขึ้นเวทีปราศัยเขาไม่มีชื่อเสียงไม่มีใครรู้จักเขาครับ แต่ว่าวันหนึ่งระหว่างที่มีคนถูกคุมขังในเรือนจำเขาตัดสินใจเดินมา นั่งอยู่หน้าศาลอาญาคนเดียวและอดอาหารประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิในการประกันตัวให้กับคนที่อยู่ในเรือนจำหลังจากเขาเดินมาหน้าศาลเขาก็เลยเริ่มเป็นที่รู้จักพอเขาเป็นที่รู้จักตำรวจก็เลยมาจับเขาออกจากหน้าศาลอาญาแล้วก็หาข้อหาให้เขาก็ไปหาดูว่า Facebook ของเขามีอะไรโพสต์อยู่บ้างแล้วก็ดำเนินคดี พอดำเนินคดีเสร็จเขาก็กลับไปนั่งหน้าศาลเพื่อเรียกร้องสิทธิประกันตัวใหม่เขาไม่ได้กลับไปหมิ่นนะฮะเขาไปนั่งหน้าศาลอดอาหารเพื่อเรียกร้องสิทธิประกันตัวก็ถูกตำรวจจับใหม่สุดท้ายก็เลยกลายเป็น3คดี จาก29โพสต์ศาลพิพากษาจำคุก75ปี ลดเหลือ 54 ปี ตอนนี้อยู่ในเรือนจำ เขาเป็นคนที่ถือสถิติ ลงโทษคดี 112 สูงที่สุดเท่าที่มีมา ผมเชื่อครับว่าคนไทย 99.99% รวมถึงผมและท่าน ไม่รู้จักว่าคุณมงคลหรือบัตบาสเขาใช้ Facebook ชื่ออะไร เขาโพสต์ว่าอะไร และข้อความนั้นมันกระทบกระเทือนอะไรกับใครอย่างไร เขาเหมือนเป็นคนที่อินอะไรมากๆแล้วเขาก็โพสต์อยู่คนเดียวแทบไม่มีใครเห็นแทบไม่มีใครไลค์ไม่มีใครมีส่วนร่วมอะไรกับเขา แล้วการกระทำแบบนี้ที่ไม่มีใครรับรู้เลยว่ามันคืออะไรเนี่ย มันจะเป็นความผิดต่อความมั่นคงมันจะกระทบกระเทือนจิตใจประชาชนขนาดอภัยไม่ได้ขนาดไหนครับ แล้ววันหนึ่งครับขณะที่คุณบัตบาสเขานั่งอยู่ที่หน้าศาลอาญา ก็มีกลุ่มคนไปเข้าใจผิดหาว่าเขาไปทำต่อ พระบรมฉายาลักษณ์ทั้งที่พระบรมฉายาลักษณ์คือตั้งอยู่บนป้ายศาลเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะแต่มีคนเข้าใจผิดก็เลยระดมกำลังกันมา ใส่เสื้อสีฟ้าถือท่อนเหล็กมาในนามความจงรักภักดีแล้วก็บุกเข้าไปทำร้ายเขาเอาท่อนเหล็กไล่ตีเขาทำลายทรัพย์สินของเขาจนเขาต้องวิ่งหนี ถึงวันนี้คดีความการทำร้ายร่างกายยังไม่คืบหน้านะครับหลายปีมาแล้วส่วนบัตบาสอยู่ในคุก สำหรับร่างกฎหมายที่ท่านกำลังพิจารณาถ้าหากท่านไม่รับร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชน ท่านก็กำลังจะนิรโทษกรรมให้กับคนที่ทำร้ายร่างกาย แต่ท่าน จะ ไม่นิรโทษกรรมให้คุณมงคลซึ่งเขาอาจจะต้องอยู่ในคุกไปจนอายุ80กว่าปีหรืออาจจะไม่ได้ออกมาอีกเลย อันนี้เรียกว่าความเป็นธรรมเหรอครับ อันนี้เรียกว่าสังคมสันติสุขเหรอครับ คดีที่2ยุคสมัยก่อนหน้านั้นสักหน่อยเป็นเรื่องของคุณณัฐธิดาหรือคุณแหวน เขาเป็นพยาบาลอาสาซึ่งอยู่ร่วมในเหตุการณ์ที่มีประชาชนถูกสังหารในวัดปทุมวนารามในเขตอภัยทาน เขาเป็นพยานที่ให้การ ชัดเจนว่าเห็นกระสุนมาจากฝั่งทหารเป็นคู่ตรงข้ามกับทหารมาตลอด วันหนึ่งเมื่อทหารทำรัฐประหารและใช้อำนาจกฎอัยการศึกเข้าครอบครองกระบวนการยุติธรรมและใช้ศาลทหารพิจารณาคดีพลเรือน มีคนบุกไปจับกุมคุณณัฐธิดาที่บ้าน มัดมือปิดตาเอาขึ้นรถเอาไปขังไว้ในค่ายทหารและสอบสวน ในระหว่างการสอบสวน เธอถูกปิดตาข้ามคืนไม่ได้นอนจนตาเธอบอบช้ำเธอถูกทำร้ายครับ ยิ่งไปกว่านั้นระหว่างการสอบสวน มีใครก็ไม่รู้ มาขอดูหน้าอกเธอเปิดเสื้อ ล่วงละเมิดทางเพศเธอในระหว่างที่เธอถูกปิดตาอยู่ เธอถูกตั้งข้อหาคดีมาตรา112จากการส่งไลน์ สุดท้ายหาหลักฐานไม่ได้ศาลยกฟ้องครับ เธอถูกตั้งข้อหาคดีวัตถุระเบิด สุดท้ายหาหลักฐานไม่ได้ศาลก็ยกฟ้องครับ แต่คุณณัฐธิดาถูกขังอยู่ใต้คำสั่งศาลทหารอยู่3ปีกว่าอยู่ในเรือนจำ เป็นการติดคุกฟรีที่ไม่มีความผิดหาข้อหาให้ไม่ได้ แต่เธอถูกล่วงละเมิดไปแล้ว หลังจากที่เธอออกมาจากเรือนจำ เมื่อปี 2561 เธอเดินสายเธอทำทุกอย่างเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมเธอไปร้องเรียนทุกที่เธอไปฟ้องทุกศาลกระทั่งกรรมาธิการหลายชุดของสภาแห่งนี้เธอก็มาแต่เธอทวงถามความเป็นธรรมยังไม่ได้เพราะตอนนั้นเธอถูกปิดตาอยู่และเธอไม่รู้แม้แต่หน้าหรือชื่อของคนที่กำลังทำร้ายเธอในขณะนั้น ถ้าหากวันนี้ ท่านลงมติรับร่างนิรโทษกรรม เพียงเฉพาะร่างฉบับที่เสนอโดยฝ่ายรัฐบาล เท่ากับว่า ท่านกำลังจะไม่ช่วยยืนยันว่า2ข้อหาที่คุณณัฐธิดาโดนนั้นเป็นเรื่องการเมืองและควรจะรับการอภัยและควรจะรับการยกเว้นความผิด ท่านไม่ช่วยยืนยันว่าเธอติดคุกฟรี แต่ท่านกำลังจะเปิดช่อง ให้มีการนิรโทษกรรมเจ้าหน้าที่คนที่ทำร้ายเธอที่ล่วงละเมิดทางเพศเธอ และร่างยังเปิดช่องให้ มีโอกาสจะนิรโทษกรรมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารคนอื่นๆที่หันอาวุธใส่ประชาชนจับกุมใช้กำลังทำร้ายประชาชน อีกหลายต่อหลายกรณี นี่เรียกว่าความเป็นธรรมเหรอครับ นี่เรียกว่าเป็นการสร้างสังคมสันติสุขได้ไหมครับ คดีสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึง อาจจะเก่าไปสักหน่อย ชื่อคดีของคุณธเนศ คุณธเนศเขาส่งอีเมลฉบับหนึ่งฉบับ ในปี 2553 เนื้อหาของอีเมลเขาขอร้องให้ชาวต่างชาติคนหนึ่งช่วยคนเสื้อแดงที่กำลังถูกสังหาร ในระหว่างการสลายการชุมนุม นี่เป็นเรื่องอีเมลนะครับอีเมลเป็นเรื่องของคนสองคนระหว่างผู้ส่งกับผู้รับ ผู้รับ ถ้าไม่ได้เอาออกไปบอกที่ไหนมันก็ไม่มีใครรู้ แต่พอดีว่า เมลของผู้รับถูก DSI แฮ็ก เขาจึงถูกตามไปจับกลุ่มตัว ในระหว่างที่เขาถูกคุมขังโดยไม่ได้ประกันตัว เขาถูกส่งไปพบกับจิตแพทย์ จิตแพทย์ฟังเรื่องราวของเขาแล้วไม่เชื่อ วินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคจิตหวาดระแวง paranoid schizophrenia ป่วยสารเคมีในสมองบางอย่างทำให้เขาเข้าใจความเป็นจริงบางอย่างผิดไปจากข้อเท็จจริง แต่กระนั้นมีใบรับรองแพทย์แล้วศาลก็ยังลงโทษจำคุก3 ปี 8 เดือน วันนี้คุณธเนศรับโทษครบปล่อยตัวแล้วครับ แต่คุณธเนศยังกลับไปใช้ชีวิตโดยปกติสุขไม่ได้เลย สัปดาห์ที่แล้วก่อนเริ่มพิจารณาเรื่องนิรโทษกรรมเขาเพิ่งโทรศัพท์มาบอกผมว่า ชาวบ้านที่อยู่อาศัยรอบๆบ้านที่เขาอยู่ ตั้งข้อรังเกียจเขา ในฐานะคนที่หมิ่นเจ้า ไม่คบหาสมาคม ไม่ซื้อของที่เขาขาย ทำให้เขาไม่มีอาชีพไม่มีรายได้มาหลายปี วันนี้หากสภาไม่ ช่วยกันนิรโทษกรรมให้กับคดีเหล่านี้เท่ากับว่าเราจะไม่ช่วยให้คุณธเนศพ้นจากมลทิน และจะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต ไม่มีทางออกได้ แต่ตามร่างที่ มีการเสนอมาจากท่านสสฝ่ายรัฐบาลกลับพบว่า ท่านจะนิรโทษกรรม ให้กับข้อหากบฏ ให้กับคดีข้อหาก่อการร้าย ให้กับคนที่ตั้งใจปิดสนามบิน ตั้งใจทำให้ผู้โดยสารเป็นพันๆหมื่นๆคนได้รับความเดือดร้อนทำให้ประเทศเสียหาย ท่านกำลังจะนิรโทษกรรมให้กับคนที่ตั้งใจชุมนุมโดยยึดสี่แยกสำคัญสำคัญในกรุงเทพ ปิดศูนย์ราชการ ยึดทำเนียบรัฐบาลเพื่อตั้งใจทำให้คนในเมืองหลวงใช้ชีวิตโดยปกติสุขไม่ได้เพื่อนำเสนอข้อเรียกร้องทางการเมืองของตัวเอง ถ้าท่านไม่นิรโทษกรรมให้คุณธเนศแต่ท่านนิรโทษกรรมให้คนเหล่านี้ แบบนี้เรียกความเป็นธรรมได้เหรอครับ แบบนี้เรียกว่าท่านกำลังสร้างสังคมสันติสุขได้เหรอครับ ท่านประธานครับ ผมได้ฟังท่านสสหลายท่าน พยายามอธิบายว่า วันนี้เราต้องช่วยคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองจำนวนหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งเอาคดีมาตรา112มาเป็นอุปสรรคให้การนิรโทษกรรมคดีอื่นไม่ประสบความสำเร็จเราต้องช่วยคนอีกจำนวนมาก ขออนุญาตครับผมไม่แน่ใจว่าท่านหมายถึงคดีอะไร ผมถูกดำเนินคดี ฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินจากการไปร่วมการชุมนุม10คดีและถูกคดีฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานอีก3คดี ถ้าหากว่าวันนี้ท่านนิรโทษกรรมทุกคนทุกข้อหาไปพร้อมกัน ท่านจะสร้างสังคมสันติสุขสร้างความปรองดองสามัคคีสมานฉันท์จริงๆ ผมก็เพียงได้อานิสงส์ไปด้วย ผมไม่ได้มาร้องขอท่านนะครับ แต่ถ้าวันนี้ ท่านจะลงมติเพื่อให้ ผมเดินกลับบ้านได้คนเดียวในคดีบางคดี แล้วท่านจะให้เบญจาท่านจะให้ธนพัฒน์ เดินเข้าเรือนจำ ท่านจะให้คนอีกหลายคนที่อยู่ในเรือนจำไม่มีวันได้ออกมา ผมขอยืนยันว่า ผมไม่เอานะครับ นิรโทษกรรมแบบที่ท่านว่า แบบที่ได้บางคนไม่ได้บางคนแล้วขอร้องว่าท่านไม่ต้องอ้างอิงเพราะว่าเราตัดสินแทนทุกคนที่ถูกดำเนินคดีไม่ได้ บางท่านอาจจะรับครับแต่ก็มีอีกหลายท่านที่ไม่รับนะครับดังนั้นผมพร้อมจะเดินไปศาลผมพร้อมจะไปต่อสู้คดีผมพร้อมจะเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่ต้องรับโทษทัณฑ์จากศาลจากคำพิพากษาเพราะผมพร้อมรับผิดชอบในสิ่งที่เราไปชุมนุมจริงๆแต่ถ้าวันนี้ ท่านสมาชิกสภาที่ทรงเกียรติมีเพื่อนฝูงอยู่ข้างหลังท่าน ที่วิงวอนให้ท่านออกกฎหมายช่วยพวกเขา แล้วบอกท่านว่าให้ช่วยทิ้งคนบางกลุ่มไปก่อน แล้วช่วยเฉพาะคนบางกลุ่มก่อน คนกลุ่มนั้นแหละครับ คือคนที่ฝ่าฝืนกฎหมายและไม่กล้ายอมรับจริงๆคือตัวจริงเสียงจริงของคนที่ตอนชุมนุม ทำก็ทำไป แล้วไม่กล้าเผชิญหน้ากับผลที่ตามมา แล้วยังใช้อภิสิทธิ์ด้วยความที่รู้จักและสนิทกับ ท่านสสจึงมาขอให้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้พวกตัวเอง วันนี้ถ้าท่านบอกว่า เรากำลังต้องการเห็นความสามัคคีปรองดองในประเทศชาติ โดยจะออกกฎหมายเพื่อให้คนบางกลุ่มพ้นผิดได้ทุกข้อหาไม่ว่าจะร้ายแรงและมีโทษเท่าไหร่ ขณะที่ท่านจะคุมขังตีตราคนอีกกลุ่มหนึ่งไปตลอด ผมเห็นว่าเป็นการเดินไปผิดทางครับไม่ใช่การสร้างสังคมสันติสุข และเป็นการออกกฎหมายโดยเลือกปฏิบัติต่อคนบางกลุ่มอย่างชัดเจน ซึ่งข้อเสนอแบบนี้ ผมคิดว่ามันเป็นข้อเสนอการนิรโทษกรรมที่แย่กว่าข้อเสนอที่หลายๆท่านเคยคัดค้านอย่างเอาเป็นเอาตายเมื่อปี 2556 อีกนะครับ ผมมีโอกาสได้ฟังท่านสสหลายท่านครับ อธิบายว่า มีประชาชนจำนวนมากในวันนี้ที่ไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมคดีมาตรา 112 อันนี้เรารับครับ เราทราบว่ามีประชาชนที่เห็นเช่นนั้นจริงๆ และเราต้องเคารพความเห็นของทุกท่าน แต่ผมก็ยืนยันนะครับ ว่า ในประวัติศาสตร์การนิรโทษกรรมของไทยทั้ง 23 ครั้ง ทุกครั้งก็มีความเห็นที่แตกต่าง ทุกคนไม่ได้เห็นพ้องด้วยกันหมดว่าจะต้องนิรโทษกรรมให้ทุกคนในทุกกรณี แต่เมื่อผู้มีอำนาจสูงสุดในประเทศ มีเจตจำนงมากพอที่จะออกกฎหมาย มันก็จะเดินไปได้ครับ ถ้าท่านเชื่อว่าท่านมีอำนาจสูงสุดในประเทศจริง ถ้าท่านเชื่อว่าอำนาจในการออกกฎหมายอยู่ในมือของท่านจริงๆ เพียงท่านโหวตไปมันเดินไปได้ครับ และถ้ามีความเห็นต่าง มีคนที่ยังไม่เข้าใจอยู่บ้าง มีคนที่ไม่เห็นด้วยอยู่บ้าง เราก็มีชุดคำอธิบาย มีข้อมูล มีข้อเท็จจริง ถ้าหากได้รับการสื่อสาร ผมเชื่อว่าพวกเขาก็สามารถที่จะรู้สึกเห็นใจคนที่อยู่ในเรือนจำ และรู้สึกเข้าใจ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ไปเช่นเดียวกับท่านสมาชิกหลายๆท่านในที่นี้ได้ หากวันนี้ยังมี ใครก็ตามที่ตัดสินไปก่อนแล้วว่า คดีมาตรา 112 เป็นคดีที่ น่ารังเกียจจนไม่อาจจะแตะต้องไม่อาจจะไปทำอะไรได้ วันนี้พวกเราทั้งหมดจึงมายืนอยู่ตรงนี้ครับ เรามาเพื่อจะบอกท่านเพื่อจะยืนยันว่า คดีมาตรา 112 มีมิติมีชีวิตจริง มีข้อเท็จจริง มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากกว่าที่ท่านเคยทราบมา มีชีวิตและมีเลือดเนื้อ ของผู้คนที่อยู่ในนั้น เรามาขอวิงวอนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่า ในการพิจารณาคดีในการพิจารณาการนิรโทษกรรม คดีที่มีมูลเหตุจูงใจจากความขัดแย้งทางการเมือง ขอให้ท่าน อย่าได้ปิดประตู อย่าได้ปิดประตูตาย อย่าได้ทอดทิ้ง เหยียบย่ำคนอีกหลายร้อยชีวิต เสมือนกับว่า พวกเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย หรือไม่ได้เจ็บช้ำ และรู้สึกสูญเสียเลยกับ ช่วงเหตุการณ์ในเวลาที่ผ่านมา เรามาขอให้ท่านช่วยลงมติรับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชน เพื่อเป็นการเคารพต่อประวัติศาสตร์และเป็นการแสดงความเคารพต่อสามัญสำนึกในใจของท่านเอง ขอฝากพิจารณาด้วยครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา 79 บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ 35 บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา